สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดู Civic FB Boy นะคะ เครื่อง 1,800 ตัว E ปี 2014 นะคะ สภาพเดิมๆเลยมาพร้อมกับแม็กเดิมยางใหม่ยางปี 2023 เลยนะคะ สภาพสวยมากคันนี้ ไฟใหม่มากบอกเลย ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ พวงมาลัยมัลติ เป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้ แอร์เย็นมากๆเลย สภาพเครื่องนิ่งเกียร์ดี คันนี้ถ้าใครสนใจก็ทักแชทมาสอบถามเราได้นะคะ คันนี้เราขายถูกมากๆ ราคาอยู่ที่ 359,000 บาท ผ่อนเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทนะคะ ผ่อนสูงสุดนานถึง 84 งวด เครดิตดีฟรีทุกค่าใช้จ่ายได้เลยนะคะคันนี้ สนใจก็ทักแชทเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ
คิดจะออกรถ คิดถึงเรา ทีที ออโต้คาร์ บริการทุกระดับประทับใจ